การเข้าค่ายพักแรมนะครับ โรงเรียนบ้านสานะครับ อ่า วันนี้มีเมนูพิเศษครับ เอาฮีดกองหนาบ่ได้ป่ะนี่ เอ้มึง เดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อไหมเด้อเอาสต็อปไปก่อน มาดูเมนู
ใช่ใช่อ่า
สำหรับ
มีเวลา
ชาวค่ายในวันนี้ครับ อันนี้คือเมนูอะไร
เช็คดู
เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ อะไรนะ
ลาบ
ลาบกระปอม โอ้โห
ครัวเอาน้ำกับน้ำอัดลมไปให้แล้วเด้อ
ของแท้ครับ
เอาเตรียมไว้ให้แล้วเด้อพระเจ้าเฮ็ดกับเฮ็ดตรงไหนเฮ็ดตรงไหนก็ยับไปก็ว่าไป
ยินบ่ สิบสามนาฬิกาเนาะ
อันนี้กระปอมสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย กระปอมสายพันธุ์อะไรครับ
บันสาซิตี้ บันสาซิตี้
พันตะ พันเออกระปอมแดงเนาะ กระปอมแดง โอเคครับ ลาบกระปอม อันนี้จะอิ่มไหมเนี่ย
มันมีอีกเมนูหนึ่งครับ
เหรอ ไหนมีกี่ตัวโชว์ดิ อ่า ไปหามายังไงเนี่ย คล้องเอา ผิวปากเบาๆแล้วก็คล้องเอาเลย โอ้ มาตรฐานมากเลยครับ อันนี้กลุ่มอะไรครับเนี่ย หมู่อะไร
พระพุทธยอดฟ้า จุฬาโลกมหาราชครับ
โอเคครับ อ่า ครูต้องได้ชิมด้วยนะ โอเคครับ ตัดภาพมาที่หมู่ หมู่อะไรนะ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ เมนูโลคอลของวันนี้นะครับ ก็คือกระปอมนะครับ
โอ้
อ่า
เออ อันนี้มันพากันไปหามาสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมนี่
อ่า อันนี้โลคอลเนี่ยให้เกรดสี่ไปเลย ลูกเสือนี่
รักษาชีวิตด้วยนี่
ลูกเสือมีเกรดป่าวะ
กับเขาไม่ต้องลงทุนเลยเดี๋ยวนี้
ผมมีเกรด จะผ่าน อ่า ให้ผ่านมาเลยเนี่ย
บักม่วงกับศิลาของคู่ไหม
เนี่ย
เอามาใส่ก่อยกับปอบไหม
โลคอลมากเลยครับ
บักม่วงกับศิลาของคู่ไหม
อ่า กระปอมไม่ธรรมดานี่ กระปอมไม่ ไม่ใช่กระปอมธรรมดา
กาฬสินธุ์เมนูอ่าเข้าค่ายลูกเสือของกาฬสินธุ์จะเป็นอ่าย่าง
อืม
ของหวานเลย
อะไรนะฟอสฟอรัสไหมอะไรนะ
อืม
อ๋อไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ไหมอ่าไดโนเสาร์นะเนี่ยมัน
เออ เป็นตัวอ่อนของไดโนเสาร์
เทียเร็กใช่ไหม่เทียเร็กใช่ไหม
ใช เป็นทีเล็กนะนี่
เออ ที่เห็นสีแดงนี่ไม่ใช่เลือดนะครับ สีผสมอาหารครับ ติดมาน้ำมือฮะ เต็มเลย นี่สีแดงนะครับ อ่า มาตรฐานนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมารีวิว
สีแดง สีแดงไม่ใช่เลือดแต่เป็นนู่น
อ่า มือครับ อ่า มือของเชฟ
ไม่ได้สดนะคะ
เชฟ เชฟแดนปลาแดกครับ อ่า อ่า ดูหน้าไว้นะครับ โอเคครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรครับ เมนูอะไรครับ
ทอดลูกชิ้นค่ะ
เงยหน้า
ทอดลูกชิ้นนะครับ อ๋อ
จะขายที่ไหนคะ
เมนูทอดลูกชิ้นนะครับ อันนี้เมนู โอ้ ทำอะไรครับ มีของหวานด้วยใช่ไหมเนี่ย
อ่ามีของหวานด้วย
เขาเรียกว่าอะไรครับ บัวลอย
บัวลอย
อ่า บัวลอย
original ก็คือบัวลอยจริงๆไม่มีไม่มีไม่มีแป้งเอ้ยไม่มี
นะ กลุ่มนี้
อย่างอื่นใส่เลย
พิเศษมากนะ ดูจากครกนะครับ ขนาดมหึมา โอ้ ร้อน ร้อนเลยทีเดียว น้ำมันกระเด็น
อ่ากับข้าวคืออะไรนะ ข้าวผัดค่ะ ข้าวผัดอะไรคะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดรวมมิตรค่ะข้าวผัดอเมริกันข้าวผัดอเมริกัน
ข้าวผัดรวมมิตร โอเค ข้าวผัดใส่บัวลอย โอเคนะครับ
ค่ะ
ข้าวผัดบัวลอยนะฮะ เดี๋ยวครูจะมาชิมนะครับ กลุ่มนี้
ค่ะ
อันนี้กลุ่มอะไร หมู่อะไร
หมูอะไร มัวอะไรนะ เทพกษัตรี
เทพกษัตริย์ โอเคครับ
ไอ้เหี้ยเลย
โอ้ตกแล้วไม่เป็นไรครับ เชื้อโรคไม่เห็น เอาเขา เอาเขาไป เร็วๆ อ่า
หม้อเล็กไปหน่อย แม่น้ำแข็ง
อันนี้เป็น เป็นหมูยอหรืออะไรหรือลูกชิ้นอะไรเนี่ย
หมูยอค่ะ
หมูยอ
มันสีกระด้างปิดไว้ก่อน
อ่ะกลุ่มนี้เป็น
ไปน้ำแข็งมาใส่ข้าวผัด ข้าวผัดอเมริกันเหรอ
อันนี้หมูยอ import มาจากเวียดนามนะครับ หมูยอตรงนี้ import มาจากเวียดนาม เมืองดานังครับ อ่าเมืองดานังดานังอ่าโอเค อ่าดูจากครกแล้วน่าจะอร่อยนะครับ ดูจากครกครก
ป้าโคก
ครกแล้วดูจากคุณครูประจำกลุ่มแล้ว
โคกแม่ใหญ่มาบ่ลูก
อ่าคุณครูประจำกลุ่มแล้วเข้ากันมากกับครกเลยนะครับ
น้ำแข็งไม่ต้องซื้อ
พระเจ้าอู่ทองนะครับกระเพราสวรรค์ว่างั้น
แรก
กระเพราสวรรค์ดูหน้าคนผัดด้วย
คนผัดก็สวรรค์ครับ
สวรรค์ชัดๆอ่าดูอันนี้เนื้อเนื้อมาจากไหนเนี่ยเนื้ออะไรเนี่ย
เนื้อบดครับ
เนื้อบด เป็นเนื้ออะไรครับ
เนื้อหมูครับ
เนื้อหมู อ่า อ่าเราจะผัดไปเรื่อยๆใช่ไหม ผัดกะเพราไม่มีใบกะเพรา
กำลังจะใส่ครับ
หนูกำลังจะใส่
คุณครูบอกว่ารอให้น้ำมันแห้ง
มันเอากะเพราเยอะๆเลย
มาดูตรงนี้ครับ กระบวนการครับ
สิบห้านาทีกับพัดสิบ
พระเจ้าอู่ทองผัดกะเพราอย่างเดียวใช่ไหม
ของหวาน
ของหวาน
ลอดช่องครับ
ลอดช่อง
บะหมี่มีมี
โอเค